อ่าพอดีคลิปโดนตัดถ่ายไปถ่ายมาลืมดูนาฬิกา อ่าเวลาของ ตัวเลขที่ถ่ายวิดีโอนะ ก็คือสองลูกนี้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำกรดโดยที่เราไม่คว่ำหม้อนะก็คือดูด น้ำเดิมออกนะแล้วก็ขณะชาร์จไปด้วยนะเติมน้ำกลั่นชาร์จแล้วก็ชาร์จอีกให้กรดเข้มขึ้นอีกแล้วก็ดูดออกอีกนะจนกระทั่งน้ำเนี่ยจืดจืดสนิทนะยังไงก็ต้องจืดอยู่แล้วนะทีนี้ก็เหลือแค่ผสมกรดให้ได้ความถ่วงเฉพาะ หนึ่งจุดสองหก แล้วก็ใส่เข้าไปนะหลังจากที่ทำการชาร์จนะ แล้วก็จะปรับสภาพของน้ำกรดให้ได้ตามมาตรฐานนะแล้วเราจะมา test ค่า ซี ซี เอ กันอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการทำแบตเตอรี่อีกแบบหนึ่งก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำกรดโดยที่เราไม่ได้คว่ำหม้อนะครับผมนะสำหรับแบตเตอรี่ที่มีน้ำกรดค่อนข้างขุ่นนะสกปรกมีตะกอนมีขุ่นอะไรพวกนี้นะก็จะทำให้แผ่นธาตุเนี่ยสะอาดนะเรา เปลี่ยนถ่ายน้ำกรดนะได้นะถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ยังสภาพดีอยู่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็น วิธีการที่มีแต่ดั้งเดิมนะก็คือการคว่ำหม้อเติมกรดชาร์จไฟใหม่นะแต่ว่าผมจะไม่ใช้วิธีการคว่ำนะเพราะว่าตะกอนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันอาจจะแทรกซึมเข้ามาในระหว่างแผ่นธาตุทำให้เกิดการช็อตนะทำให้แบตเตอรี่เสียไปเลยนะเราใช้วิธีดูดออกนะแล้วก็ เติมน้ำกลั่นชาร์จแล้วก็ดูดออกอีกทำประมาณสามรอบจนกว่า ค่าน้ำเนี่ยจนจนกว่าจะจืดเลยอ่ะผมทำจนแดงจืดแดงจมจนมันไม่เข้มขึ้นนะ แล้วคือแล้วก็พอนะแล้วก็จะเติมน้ำกรดที่ได้ความถ่วงเฉพาะตามกำหนดเข้าไปนะประมาณนี้โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะ เอามาถ่ายให้ดูนะเฉยๆว่าเราทำอะไรไปบ้างแล้วก็มีความเคลื่อนไหวอะไรนะขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ